เป็นความเชื่อความศรัทธา ที่ผูกพันกับวิถีชีวิตของคนไทยมาอย่างแน่นแฟ้นและยาวนาน จนมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับพญานาคอยู่หลายแห่ง รวมไปถึงถ้ำนาคา ที่ปัจจุบัน มีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามา เนื่องจากความศรัทธา หรือมาเพื่อชื่นชมความงดงามของธรรมชาติ และอีกหลายคน ที่อยากจะเข้ามาเพื่อขอโชคลาภ โดยถ้ำนาคานั้น ถือเป็นประติมากรรมทางธรรมชาติที่งดงามและแปลกตา เนื่องจากพื้นผิวหน้าหิน มีลักษณะคล้ายเกล็ดงู รวมถึงรูปแบบของถ้ำที่คดเคี้ยวคล้ายงูยักษ์ที่กำลังขดตัว ภายในถ้ำจะพบกับหิน ที่มีรูปร่างคล้ายกับลำตัวงูขนาดใหญ่ และปกคลุมไปด้วยมอสสีเขียว ดูงดงามชวนให้พิศวง นอกจากนี้ ยังมีการพบหิน ที่มีลักษณะคล้ายส่วนหัวของงูยักษ์ ในบริเวณที่ไม่ไกลกันมากจากตัวถ้ำอีกด้วย ชาวบ้านจึงได้เชื่อมโยงไปถึงตำนานพ่อปู่อือลือ เจ้าเมืองรัฐพลานครแห่งภูลังกา ที่ถูกพญานาคราชสาปให้กลายร่างเป็นงูยักษ์เฝ้าในบึงโขงหลง จนกว่าจะถูกล้างคำสาป หลังจากที่พญานาคราชเคลื่อนพลเข้าถล่มเมืองจนราบคาบ เนื่องจากไม่พอใจที่พ่อปู่อือลือได้ขับไล่นางนาคลินธานีพระธิดาของพญานาคราช และเป็นมเหสีของเจ้าชายฟ้ารุ่ง อีกทั้งพ่อปู่อือลือยังไม่ได้คืนเครื่องราชกุฏภัณฑ์แก่พญานาคราชตามคำร้องขออีกด้วย จึงกลายเป็นตำนานเล่าขานสืบต่อกันมา หากใครอยากฟังเรื่องราวของพ่อปู่อือลือ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ ตำนานปู่อือลือนาคราชทางช่องหลอนไดอารี่ของเราได้เลยนะครับ นอกจากนี้ ยังมีความเชื่อว่าถ้ำนาคาแห่งนี้เป็นหนึ่งในสถานที่ของเมืองลับแล มีชาวทิพย์อาศัยอยู่ โดยก่อนหน้านี้ มีเรื่องเล่าจากพระอาจารย์วังทิติสาโร เคยเล่าไว้ว่า มีหนุ่มอายุ 19 ปีมานั่งสมาธิด้วยการแต่งชุดขาวเพื่อเตรียมการบวช แต่สุดท้ายได้หายตัวไปในพื้นที่เมืองลับแล และจากการนั่งสมาธิตามหา
ลำโต
ก็พบว่าหนุ่มคนนั้น ได้ไปอยู่กินกับสาวในเมืองลับแล เพราะในอดีตชาติทั้งสองเคยเป็นเนื้อคู่กัน
ล
และเมื่อได้เข้าไปอยู่ในเมืองลับแลแล้วก็ไม่สามารถออกมาได้ แต่หากจะติดต่อสื่อสารกันก็ยังสามารถทำได้ โดยการตะโกนถามกันในบริเวณช่องแคบภายในถ้ำนาคา แต่จะไม่สามารถเห็นหน้ากันได้ เมื่อญาติของหนุ่มคนนั้นได้ทำการทดลอง ก็เป็นอย่างที่พระอาจารย์วังพูดไว้ ซึ่งเขาได้บอกกับครอบครัว ว่าตัวเองนั้นมีความสุขดี ในทางวิทยาศาสตร์ ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับถ้ำนาคาไว้ว่า เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ เรียกว่าปรากฏการณ์ซันแคลกหรือหมอนหินซ้อน เกิดจากหินทรายขนาดใหญ่ ขยายและหดตัวลงอย่างรวดเร็ว เพราะอุณหภูมิที่แตกต่างกัน ระหว่างกลางวันที่มีอากาศร้อนจัด และกลางคืนที่มีอากาศเย็นจัด จึงทำให้หินแตกเป็นเหลี่ยม และมีลายปรากฏบนหน้าหิน คล้ายเกล็ดของงูหรือพญานาค ทั้งนี้ เรื่องราวทั้งหมดก็เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ หากใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับปรากฏการณ์นี้ ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ กับตำนานถ้ำนาคา หวังว่าจะชอบกันนะครับ